สวัสดีทุกท่านยามเช้านะครับผมของวันจันทร์นะครับทุกท่านที่ 28 มีนาคม 2565 นะครับทุกท่านเวลา 8 นาฬิกานะครับทุกท่าน นี่ครับผมบี้เพิ่งออกนะครับทุกท่านวันนี้ยังออกไม่เยอะนะครับผม ออกประมาณสัก10กว่าตัวนะครับทุกท่านนะครับผม ก็จะพรุ่งนี้นะครับทุกท่านจะออกเยอะนะครับผม แม่บี้ออกแล้วนะครับผม พอดีว่าอากาศเนี่ยครับทุกท่านเห็นไหมครับ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะแล้วก็มีฝนตกนะครับผมอากาศเย็นนะครับผมท่านเห็นไหมครับเมื่อวานนี้ร้อนจัดวันนี้เย็นนะครับผมวันนี้อากาศเย็นเหมือนฤดูหนาวเลยนะครับผม ก็เลยทำให้บี้ออกช้าหน่อยนะครับทุกท่านถ้าอากาศร้อนแบบสม่ำเสมอเนี่ย5วัน6วันก็ออกแล้วนะครับท่านแม่บี้นะครับผมอย่างช้าก็คือ7วันนะครับผม นะครับดังนั้นแล้วรุ่นนี้ก็จะออกพรุ่งนี้นะครับท่านเยอะ ดมดูฝักหลอกนะครับผม ฝักหลอกก็หอมแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ออกหมดนะทุกท่าน นะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะเอาลูกๆออกไว้ก่อนเนาะนะครับผม ออกแล้วเด้อบี้ออกยังบ่หลายเนาะ ท่านได้สั่งพันไว้เดี๋ยวได้แน่นอนแก่นมากครับทุกท่านรังไหมนะครับผมไม่ได้อวยเด้อ แก่นดีจริงๆนะครับผม วันนี้มันมีครึ้มๆมีฝนเนาะฝนตกไปแล้ว2รอบนะครับผม โดนความชื้นหน่อยเพราะเราเปิดหน้าต่างเราไปอากาศไปให้ลูกๆเนาะรังไหมก็จะเป็นเหมือนมันจะนิ่มแต่ที่จริงมันแก่นมากนะครับผมรังนี้แน่นมากเลยเมื่อวานเนี่ยที่ร้อนๆแบบตกดินก็ดังป๊อกๆ นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจพันธุ์นี้นะครับท่านมีอีกรอบหนึ่งช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับทุกท่านก็ รอได้เลยนะครับทุกท่านนะครับผม สิ้นเดือนก็ท่านใดสนใจอยากจะเลี้ยงพันธุ์นางลายพื้นบ้านเอาไว้เลี้ยงช่วงหลังสงกรานต์นะครับผมช่วงสิ้นเดือนเมษาก็สามารถจะสั่งไว้ได้เลยนะครับว่าอยากได้กี่แผ่นเนาะจองแล้วแจ้งจำนวนไว้ก่อนนะท่านทาง Hookkham จะได้จัดสรรให้นะครับผมแต่ถัดจากนี้นะครับผมก็จะมีพันธุ์พื้นบ้านอยู่นะครับท่านมีพันธุ์นางเหลืองพันธุ์หน้าแว้พันธุ์นางน้อยนะทุกท่านแล้วก็พันธุ์สามสายเลือดด้วยนะครับผม ที่จะให้บริการอย่างที่เราแจ้งไว้ครับทุกท่านหลายสายพันธุ์อยู่นะครับผมเดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจก็จะมีพันธุ์ออกอีกช่วงหนึ่งประมาณที่สักวันที่6ถึง8นะครับทุกท่านนะครับผมเพราะว่าเราจะรอให้แม่บี้เนาะออกจากรังเนี่ยสัก1สัปดาห์นะครับผม ครับ <laughs> แม่บี้ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับผมนี่ตัวตุ้ยๆนะ เดี๋ยวเราจะแยกออกเนาะออกก่อน